ทุกคนคะเราเตรียมตัวออกเดินทางไปเที่ยวกรุงเทพกันค่ะ สวัสดีค่ะ รอบนี้เราเดินทางไปเที่ยวกรุงเทพกันนะคะ การไปเที่ยวกรุงเทพในครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเก๋นะคะ ที่เดินทางไปเที่ยวกรุงเทพค่ะ เราจะขับจากเชียงใหม่นะคะ ไปถึงกรุงเทพเลยค่ะ ออกเดินทางจากแม่โจ้ค่ะ วันนี้เรามาแวะที่ปั๊มน้ำมันที่ลำปางนะคะ อากาศอยากบอกว่าอากาศร้อนมากๆเลยทุกคน อากาศร้อนอบอ้าวน้องเวเตอร์ก็อารมณ์ดีนะคะ ไม่งอแงเลย
ร้านแต่กลางเมือง ไปทางซ้ายหน่อยอ่ะเพชรเกษมอ่ะ ทางซ้ายนี่ฝั่ง
อย่าเวเตอร์
จำไม่ได้ มันสวยเหรอหรือว่าไง
พี่ยังไม่เคยนั่งไปไม่รู้ว่ามันเป็น เขาเรียกอยู่
ในการเดินทางนะคะถึงจะอากาศร้อนมากๆ แต่ก็เดินทางโดยสบายค่ะ <laughs> ดูกระดิกไปกระดิกมา เหมือนอยู่บ้านตัวเองเลย <laughs>
เออร้องไทย
มาถึงเขาหน่อนะคะ เราจะเห็นภูเขาหน่อนะคะ เป็นภูเขาแบบที่มีลักษณะเป็นเหมือนหน้าผาเป็นหิน มีความสวยงามนะคะ ทุกคนคะวันนี้เราจะมาแวะกินอาหารทะเลนะคะ ที่อยุธยานะคะ ร้านเฟื่องทองซีฟู้ด ของสดๆใหม่ๆนี่ค่ะ ของทะเลอร่อยมากกุ้งเนื้อแน่นๆนะคะ ของสดค่ะกับข้าวเขาทำอร่อยมากๆเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเผาหอยนางรมนะคะ แล้วก็ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ข้าวผัดปู แล้วก็ของทะเลทุกๆอย่างค่ะ สดค่ะ ปลาทับทิมนึ่งมะนาวอร่อยค่ะ อร่อยทุกเมนูเลยทุกคนหลังจากทานข้าวกันแล้วนะคะ
ฝั่งซ้ายไงฝั่งซ้ายนู่นเลย
เราจะเดินทางต่อค่ะ เราขึ้นทางด่วนมาเรื่อยๆนะคะ ประมาณสัก2ชั่วโมงนะคะ ก็ถึงที่พักของเราค่ะ วันนี้ที่พักของเราอยู่ที่ลาดพร้าว101นะคะที่พักสะดวกสบายมีรถไฟฟ้าผ่านนะคะทุกคน
ได้พรุ่งนี้พ่อกับยาย่ากับปู่ปู่กับอายจะไปกับวิกเตอร์นะ
แล้วเป็นครั้งแรกที่เราเข้ากรุงเทพมา มันมีความสวยงามมากทุกคน เราแบบตื่นเต้นกันมากเลยทุกคนเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเที่ยวกรุงเทพนะคะ
ไฟสายสีเหลือง ใช่
เราถึงที่พักแล้ว คลิปนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ
สวยไหม
ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกัน ไปติดตามชมกันนะคะ